ไบร์ทวิน เป็นปลื้ม เพราะเราคู่กัน ยอดพุ่งทะลุ 610 ล้านวิว ขึ้นแท่นซีรี่ย์ในตำนาน วงการเสพโมเมนต์ฟินๆ เข้าแล้วออกยากมากจริงๆ บอกเลย สำหรับไบร์ท วชิรวิชญ์และคู่เลิฟสุดที่รักอย่างวินเมธวิน สองนักแสดงสุดฮอตจากซีรีส์เพราะเราคู่กัน Together the Series ที่ยังคงครองสถิติต่างๆ และครองใจแฟนคลับไว้ได้อย่างเหนียวแน่น ตั้งแต่ปีที่ผ่านมาจวบจนทุกวันนี้ ล่าสุดทางทีมผู้จัดได้ต่อยอดความฟินโมเมนต์แห่งเลิฟของสารวัตรไทน์ขยับขยายเข้าสู่กระบวนการปันความสุขแก่แฟนๆทั่วโลก ด้วยการนำเรื่องราวของทั้งคู่ร้อยเรียงใหม่ในรูปแบบภาพยนตร์ที่จะลงโรงในเดือนเมษายนนี้ ล่าสุดของล่าสุดเหล่าแฟนคลับคั่นกูต่างเปรมปรีดิ์เพื่อร่วมยินดีกับไบร์ทวินเมื่อยอดวิวเพราะเราคู่กันทะลุเกิน 610 ล้านเข้าไปเรียบร้อยแล้วทำเอาแฮชแท็กคั่นกู 610 ล้านวิวติดอันดับ1เทรนด์ทวิตเตอร์ไปเลยทีเดียว เรียกได้ว่าซีรีส์เรื่องนี้ขึ้นแท่นซีรีส์วายในตำนานอย่างที่ไม่มีใครกล้าแย้งปรบมือรัวๆอีกทั้งคู่หูคู่ซี้อย่างไบร์ทและวินก็ยังคงออกงานร่วมสร้างโมเมนต์ดีๆแจกฟรีไม่มีขายเสิร์ฟสบายๆให้แก่แฟนๆอย่างสม่ำเสมอทำเอาแฟนๆต่างคิดไปจริงจังแล้วว่าคู่นี้แอบ in love กันจริงๆแล้วใช่หรือเปล่า